เฮ้ย แหว เสร็จโจร
あの日の私が見てたらなんて思う。
เอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็พบกับผมเนม MNjtv ก็นะครับนึกถึงช่องที่เล่นเกม Free Fire นะครับอย่าลืมนึกถึงช่อง MNjtv ด้วยนะครับหัวสีฟ้าๆอย่างเงี้ยน้องจำได้อยู่แล้ว ก็นะครับก็ได้อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับสำหรับเกม Garena Free Fire นะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้กันไปแล้วนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ในเกม Free Fire บ้างนะครับเพราะว่าช่องเล็กๆเนี่ยเขาก็ทยอยทยอยลงไปแล้วนะครับผมแต่ว่าพี่เนมนะครับถึงแม้ว่าจะลงช้ากว่าช่องอื่นแล้วแบบว่าช่องอื่นเขาวิวดีกว่านะครับแต่พี่เนมจะยอมแลกมันมาครับผมพี่เนมนะครับจะยอมลงช้าหน่อยแต่ว่าจะตัดคลิปแล้วก็ทำคลิปให้มันมีคุณภาพและสนุกสนุกเพื่อมอบให้แก่ท่านผู้ชมที่รักนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากดูคลิป Free Fire ช่องที่มันสนุกสนุกอย่าลืมกดติดตามช่องพี่เนมไว้ด้วยนะครับผม ก็นะครับและสิ่งแรกที่มันเข้ามาในเกม Free Fire นะครับผมนั่นก็คือ login จัดกระเป๋าเหมาไอเทมนะครับผม login เข้าเกมในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับรับไอเทมและของรางวัลไปได้เลยนะครับผมขอบอกเลยว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยต้องรีบแล้วนะครับอ่า โอเคครับผมและอย่างต่อไปนะครับเปิดแล้วนะครับสำหรับโหมดปามีดนั่นเองนะครับผมก็ไปเล่นกันได้แล้วนะครับผม และก็นะครับผมชุดขบวนการกาโอเรนเจอร์ครับผมนะตอนนี้เนี่ยก็เข้ามาแล้วด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับไปสุ่มได้เลยที่ Lucky Royale นะครับผมนี่ แล้วถ้ามาดูของด้านของ Go Royale นะครับก็คือ M สิบสี่ skin นี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มี skin ปืน M สิบสี่ เนี่ยก็มาสุ่มเล่นกันได้นะครับ นี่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 เลขทีมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือเลขห้องหรือเปล่าแบบว่าอยากเข้าห้องนี้นะครับผมแบบว่าทวนดูอยากเล่นกับพี่อ่ะทวนดูก็เอาเลขทีมเนี่ยเลขห้องเนี้ยไปใส่แล้วก็เด้งเข้ามาเลยใช่ป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูก่อนนะเนี่ยเห็นไหมคือตอนนี้ผม stream อยู่เห็นป่ะทุกคนมาเห็นเลขห้องมาเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่ากดเข้ามาได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่านะครับใครอยากเล่นกับผมใน stream นะครับผมกดเข้ามาได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมผมจะได้เล่นกับท่านผู้ชมเก็บ rank ทุกวันเลยนะครับถ้ามีแบบนี้แล้วเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมครับมาเราตัดเข้าไปดูในหน้าล็อบบี้นี่ก็มีเอ่อเขาเรียกว่าแบบก็เปลี่ยนไปนะครับคือเหมือนกับว่ากึ่งเกม World War Z เลยนะครับเฮ้ย <laughs> มาทวง เฮ้ย จ้า <laughs> ก็นะครับก็เห็นไหมก็จะเป็นแบบประมาณว่าเนี่ยคือจอทีวีก็พังลงมาเพราะว่าเหมือนกับว่าโดนซอมบี้บุกหรือว่าสงครามหลังที่เกิดซอมบี้นั่นเองครับผมแล้วก็เอ่อตรงเวทงเวทีนี่ก็พังหมดเลยมีรถไฟไหม้แล้วก็มีซอมบี้ด้วยครับผม มาเอาละนะท่านผู้ชมหน้าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในแดนชำระบาปแล้วนะท่านผู้ชมหน้าเรานะครับก็จะลงกันที่บาซิ เดี๋ยวนะผมอยู่ไหนนะผมอยู่แลนด์ชำระบาปเดี๋ยวไหนบอกจะเอาออกไงเตรียมขี้ตั๋ว <laughs> ผมยังเล่นได้อยู่เลยทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> กำลังจะบอกว่ามันไม่มีเลยเว้ยทุกคน <laughs> ก็นะครับท่านผู้ชมดูสังเกตที่ตัวผมเห็นไหมมันเหมือนมีลมพัดอยู่ด้วยนะครับผมเห็นไหมปิ๊บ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 เห็นป่ะแล้วก็ที่แผนที่เนี่ยเวลาเห็นนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นแบบปลาหมึกนะครับผมหรือเปล่า <laughs> มองเป็นปลาหมึก <laughs> โอเคครับผมฮึบ <laughs> มันยังอยู่ได้ยังไงเนี่ยมันยังอยู่ได้ยังไง ขี้ตั๋วเตรียมขี้ตั๋ว ถามจริง งง งงผมพูดเอ้ยจริงๆผมตกใจจริงนะทุกคน <laughs> ผมตกใจจริงผมก็พูดไปตามภาษาผมอะแล้ว <laughs> ผมเบรกจริงเลยทุกคน <laughs> โอเคเขาชิงคนนะครับทุกผู้ชมครับ มาอยู่ข้างบนและศพแรกของเราในวันนี้โอ้โหเจอ เอ็ม พี สี่สิบ และนายไม่รอดแน่นอน ฮ่าจ้าเอ๋ มันจะวิ่งวนไปไหนของมันนะเนี่ย มันจะวิ่งวนไปไหนของมันเนี่ยก็นะครับตั้งแต่อัปเดตมาเข้ามาใหม่เนี่ยน้องๆเนี่ยจะได้พบกับไอเทมสีทองนะครับผมซึ่งเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดในเกมเกมนี้แล้วนะครับบวกทักษะพิเศษแบบโกงๆทั้งนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเจอแล้วผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับอ่าแล้วมันยังมีข้อดีอีกด้วยนะครับเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้องเห็นแน่ๆกินเห็ดก่อน โอ้แต่ชุดนี้เท่จริงครับผมชุดนี้เท่จัดเลยทุกคนเท่จัดเดี๋ยวผมอัพกรอกกันนะครับท่านผู้ชมครับผมนั่นไงไอเทมสีทองผมเจอแล้วหนึ่งชิ้น ผมจะไปดูนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับอุ้ยไอเทมสีทองอีกแล้ว นี่เป็นไงฮะ นี่และข้อดีของมันก็คือนะครับผมเมื่อเราเจอไอเทมสีทองนะครับเราจะเจอปืนที่ใช้ได้กับมันเนี่ยใกล้ๆกันเลยสมมุติว่าปืน m14 เนี่ยมันคู่กับของแต่งสีทองอันนี้นะครับเราจะเจอของแต่งเลยโดยที่เราไม่ต้องวิ่งหานะครับคือเขาจะวางไว้คู่กันเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะที่ผมเห็นอยู่มันมีสีทองไว้แบบนี่อันนี้คือของแต่งของเอ่อ วี เอส เอส นะครับผมก็คือของแต่งของ วี เอส เอส เนี่ยมันใส่ได้แต่ วี เอส ก็คือมันจะวางไว้คู่กันเลยครับผมคือเราไม่ต้องไปวิ่งหาเลยนะอ่าวันนี้เนี่ยผมจะเล่น m14 นะครับผมขอบอกเลยว่า m14 ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นปืนที่ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับลองหยิบมาใช้ดูโอเคเดี๋ยวผมอ่านให้ดูว่าไอเทมนี้มันคืออะไรเพิ่มอัตรายิงและปรับให้การยิงของ m14 แบบสามนัดนั่นเองนะครับคือ m14 เนี่ยคือยิงยิงออกไปครั้งละสามนัดแต่ทุกคน <laughs> โกงวะล่ะยิงไวขึ้นแถมยิงแบบไม่ได้แรงขึ้นแต่ว่ากระสุนออกไปทีเดียวสาม damage ครับผม <laughs> โคตรโกงเลยโกงกว่ายิงแรงขึ้นอีกนะครับผมมาวันนี้เนี่ยเราจะมาจัด m14 กันเลยแล้วกันนะฮะเราจะมาชุบชีวิต m14 นะครับผมก็นะครับท่านผู้ชมครับแต่ตานี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอคนนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นแรงสูงมากๆแล้วนะครับ <laughs> คนเนี่ยเขาแอบมากๆเลยครับผมคือผมไม่เจอคนวิ่งเพ่นพ่านเลยครับ ค่อนข้างที่จะเหงาเงียบนะครับผม ก็นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยนะครับว่าของแต่งสีซองมันมีของปืนอะไรบ้างพี่นะครับก็จะมีของปืน เอ็ม พี ไฟ เอ็ม หกสิบ m14 Sniper คา แล้วก็ที่ผมรู้ๆมาก็มีประมาณนี้ครับผม วี เอส เอส ด้วยนะครับ ขอบอกเลยว่าชุดผมใส่เนี่ยเท่มากนะครับดูที่หัวผมมันมีประกายไฟวิบวับวิบวับวิบวับ <laughs> หัวผมวิบวับวิบวับวิบวับอยากจะโดน เอ ดับเบิลยู เอ็ม สักนัดโดนยิงไปกินข่าวพาดก็อยากจะยิงหัวผมก็เชิญเขามาเลยครับ <laughs> เฮ้ยมีเสียงอะไรแช็ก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  ฮันแน่ เล่นลิ้น รู้ <laughs> แล้วผมรู้แล้วให้ผมรู้แล้วไว้ทุกคนผมรู้แล้วอ่าอ่าอยู่ข้างในนะ <laughs> ไอ้ข้าวหมก อือข้าวหมกแม่ง อึ๊บ <laughs> อุ้ยไม่ตาย ดื้อ ดื้อดื้อ ไม่ตายดื้อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีคนยิงผมไกลๆมาด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห กลจัด กลจัดเลยบอกเลย รู้จักไหม โฮ้ย โอ้โหมากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยพี่ ใจเย็นนะพี่ชายใจเย็นเต้าหู้พอจะไหวไหมเนี่ยลูกเอ้ย ไปแล้วโอ้ยอุ้ยวัดกับ m14 หน่อยไหมฮะ เออมาเดมาเด บลัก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  ถามจริง เฮ้ย เออโคตรดี โคตรดีทุกคนของโคตรดีบอกเลยว่าเป็นปืนที่โกงมากโกงกว่า เอ เค โกงกว่าสกายอีกทุกคน I love m14 ครับผมผมบอกเลยผมรัก m14 ตอนเนี้ย เหมือนใส่ scope สองอันเลย <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะก็นะครับจริงๆเรามันใส่ scope สองอันได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นปืนคาหรือไม่ก็ เอ ดับเบิลยู นะครับผมก็จะใส่ได้ scope สองอันนะครับผมก็นะครับมันก็ใส่ได้สองอันจริงๆเพราะว่าก็ scope ที่ติดกับกล้องเนี่ยมันก็ scope แปดใช่ไหมแล้วก็เป็น item เสริมที่เป็นสีทองเนี่ยก็เป็นอ่า scope สิบหกละมั้งหรือว่า scope อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้แม่นยำขึ้นนะครับผมมาท่านผู้ชมครับผมไปเอาเกาะข้างหน้าเฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคนโอ้โหได้ทดลองใช้ปืนอีกแล้ว โอ้โหโคตรเจ็บอะ เออเจ็บจัดถึงแม้ว่าปืนมันจะยิงเร็วไม่เท่า เอ เค กับสกานะทุกคนแต่ว่าขอบอกเลยว่าแต่ละนัดเนี่ยค่อนข้างเจ็บ <laughs> แล้วมันนิ่งครับทุกคนปืนมันนิ่งมาก เฮ้ยรถใครอะ หุยมาจอดตรงนี้เดี๋ยวนะมันเสียบกุญแจไว้เปล่าวะทุกคน ฮึบอ้า กุญแจก็เสียบไว้ <laughs> ประมาทโอเคครับขับหาคนกันตอนนี้ เฮ้ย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  มีฟาสมีฟาส โหเจาะไอวอ โอ้โห โดนลุมสองทาง สถานการณ์ย่ำแย่ตอนนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมกลับมาเอาคืนผมกลับเอาคืนทุกคนพี่เนมใส่เสื้อคาโอเรนเจอร์แล้วมันค่อนข้างจะเข้ากับรถคันนี้มากๆเลยทุกคนโอ้โห โอ้โหเกินไปนะเกินไปนะเกินไปนะ เอาคืนผมกลับไปเอาคืนอยู่แล้วไม่หนีไม่หนีอยู่แล้ว โอ้โห อร่อย
<laughs> No, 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 no.
<laughs> อร่อย แอบเสียบ
<laughs>
โดนเอ๋ยบอกข้าเถิดใครมีคนอยู่ตรงไหนบ้างโอเคข้างหน้ามีคนเพราะฉะนั้น <laughs> มุมที่ดีที่สุดนั่นก็คือก้อนหินก้อนนี้ยังไงเล่า โอเคเราจอดรถไว้หลังก้อนหินนะครับเผื่อเราใช้แล้วก็บ้านนั้นก็มีคนนะครับ บ้านนั้นมีคนอยู่โอเคตรงนั้นปล่อยมันก่อน ศึกของเราคือทางนี้ศึกของเราคือทางนี้ทุกคน รอ รอได้ไง เออ <laughs> ไม่ทันได้ตั้งไอวอลหรอก <laughs> ปืนโกงๆแบบนี้ไม่ทันได้ตั้งไอวอลหรอกนาย ไหนมีอีกเปล่ามีอีกอ๋อนั่นนั่น ไม่ทันได้ทำอะไรหรอกปืนโกงๆแบบนี้ <laughs> เฮ้ย โหตกใจไม่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใช่ไหมล่ะยอมรับมาซะดีๆเฮ้ยไม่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  <laughs> ไม่ไปหาหรอกผมไม่ชาร์จหรอกเพราะว่าผมจะใช้แต่ m14 โอ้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 พูดไม่ทันจบพูดไม่ทันจบไม่มีมารยาทไม่มีมารยาท กระสุนพี่เยอะไอ้น้อง จะสวนจะสวนจะสวนผมย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่า ย้ายมาฝั่งนี้ให้เขาตกใจโอ้โห เจ็บ มาแล้ว ไม่ทันได้ทำอะไรหรอก <laughs> ปืนผมโกงเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าย แต่โจร กวาดกวาดเฮ้ย หุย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  เก็บของเก็บของไอ้วอ โอเคสวย <laughs> ผมชอบอ่ะชอบช็อตเมื่อกี้มากครับท่านผู้ชมครับ I like it เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงทางนู้น เราเอาไอ้ตรงนี้ก่อนไอ้ทางที่มันอยู่ฝั่งเดียวกับเรากัน แอบยิงเขาเพลินเลยทุกคน น่าจะหลังไอวอลเฮ้ยน่าจะหลัง airdrop น่าจะหลัง airdrop โอเครู้สึกว่าท่านอยู่ตรงนี้ผมจะโดนลุมสองทางไงก็ไม่รู้ <laughs> รู้สึกว่าผมจะโดนสองทางไงก็ไม่รู้ เออเรียบร้อยเหลือตัวนู้นตัวเดียวเหลือตัวฝั่งนู้นตัวเดียว เออโคตรโกงยิงไกลก็ดีโอ้โห M14 very good โอเค แจ๋ว ก็นะครับเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมก็นะครับถ้าอยากจะดูเล่นนานๆกว่านี้นะครับอย่าลืมไปดูได้ที่ Facebook Fanpage MNJtv นะครับผม stream ทุกวันช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับรักคนดูมากๆจริงๆนะครับผมบ๊ายบาย